เดือนพฤษภาที่จะถึงนี้ชีวิตของฉันจะเป็นยังไงและฉันต้องสวดมนต์บทไหนชีวิตของฉันถึงจะดีขึ้นโอเค1 2 3ค่ะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1ชีวิตของเรานะคะก็จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะแล้วก็ บทสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าหรืออิติปิโสจะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจเข้มแข็งนะคะแล้วสำหรับคนที่เลือกหมายเลข2นะคะคาถาพระพุทธเจ้า ปางเปิดโลกนะคะ บทสวดนี้นะคะชีวิตของเราเนี่ยอาจจะต้องเดินทางในเดือนนี้อาจจะต้องเดินทางพบปะผู้คนแล้วก็เปิดใจแล้วก็เป็นคนที่เปิดกว้างนะคะบทสวดที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะก็คือคาถาพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกและสำหรับคนที่เลือกหมายเลข3นะคะคาถาบูชาพระพรหมเดือนนี้เราต้องดูแลแล้วก็มีจิตใจที่เมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขานะคะเป็นคนที่ ต้องใช้สติปัญญามากๆเลยเดือนนี้ก็บูชาพระพรหมนะคะจะช่วยทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะโอเคสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อไพ่พุทธานุภาพไปใช้เองก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ